เยนญี่ปุ่นทะลุหลุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทำสถิติอ่อนค่าครั้งใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ เกิดขึ้นเนื่องจากว่าอะไร เรากลับมาดูกันอีกที เช้าวันนี้ในเอเชียโดยเฉพาะเงินเยนญี่ปุ่นนั้นร่วงอ่อนค่าลงไปแตะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กว่าๆทำสถิติอ่อนค่าครั้งใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเกิดขึ้นจนได้นะครับ จะด้วยเพราะว่าความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะด้วยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของภาวะที่เศรษฐกิจถดถอยอะไรก็แล้วแต่แต่น้ำหนักที่มีความรุนแรงมากที่สุดซึ่งทำให้วันนี้ตลาดเงินเยนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเปิดตลาดกันที่กรุงโตเกียวซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินแห่งหนึ่งของเอเชียเนี่ยนะครับเจอภาวะเทขายทันทีและเป็นการเทขายลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งค่าเงินของเยนญี่ปุ่นเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นร่วงลงมาถึงระดับลึกสุดในเช้าวันนี้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์หนึ่งห้า เยนต่อดอลลาร์สหรัฐและนั่นก็หมายความว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์หนึ่งห้า ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้วันเข้าพรรษาซึ่งตรงกับบ้านเราเนี่ยนะฮะกลายเป็นเงินเยนญี่ปุ่นที่อ่อนค่ามากที่สุดเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในช่วงของ ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาและนับเป็นครั้งใหม่ และคิดดูสิครับว่ามันห่างกันเพียงแค่สัปดาห์เดียวนะฮะสัปดาห์เดียวเท่านั้นเองครับถอยหลังกลับไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเงินเยนก็อ่อนค่าลงลึกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เป็นครั้งแรกและพอสัปดาห์ผ่านมาจนถึงวันนี้ สิบสี่ กรกฎาคม ก็มาเจอนักลงทุนเทขายกันทันทีครับตลาดเงินในญี่ปุ่นตอนนี้ก็เกิดความกังวลขึ้นมาเหมือนกันครับว่านี่ไงก็เพราะว่าเงินเฟ้อของอเมริกา เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่ประกาศออกมาเมื่อคืนซึ่งมันเหนือกว่าความคาดหมายและมันเกินหลัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ กว่าปีแถมยังเป็นสถิติของเงินเฟ้อที่สูงสุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีงานนี้ยังไงก็ต้องวิ่งหาอัตราแลกเปลี่ยนที่ตอนนี้ปลอดภัยที่สุดและดูจะเป็น safe haven มากที่สุดและดูจะเป็นช่องทางในการทำกำไรได้ดีที่สุด ยู เอส ดอลลาร์หรือเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับการเทขายหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้นี่นะครับวงบรรดานักเทรดเดอร์ที่อยู่ในตลาด forex หรือเรียกว่า foreign exchange เนี่ยนะฮะต่างก็มองไปในทิศทางกันเดียวกันครับว่า ธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจแทรกแซงบ้างแต่ว่าจะรอดูการตัดสินใจในช่วงของสิ้นเดือนนี้ซึ่งก็เหลือเวลาอีกสองสัปดาห์ แต่การที่จะรอถึงสองสัปดาห์นี้ระยะทางจากนี้ไปเชื่อแน่นอนครับว่าตลาดอัตราแลกเปลี่ยนในเอเชียและในภูมิภาคของหลายแห่งทั่วโลกเนี่ยจะเกิดความผันผวนในลักษณะเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแล้วเงินสกุลในแต่ละประเทศพวกนี้จะอ่อนค่าลง อย่างชนิดที่ไม่มากก็น้อยแล้วครับจากนี้ไปถึงสองสัปดาห์จนกว่ามันจะเริ่มมีสัญญาณออกมาในช่วงก่อนจะถึงวันประชุมสักประมาณ สามสี่ วันก็คือซุ้มเสียงการให้ความคิดเห็นของบรรดาผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐในแต่ละสาขาซึ่งจะมีมากขึ้นเมื่อคืนมีสามคนออกมาพูดแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าหนึ่งในคนที่พูดชัดที่สุดและค่อนข้างที่จะมีเป็นไปได้หรือแม่นที่สุดเนี่ยก็คือผู้ว่าการธนาคารกลาง สหรัฐอเมริกาหรือเฟดสาขาแอตแลนตาราฟาเอลบอสติกคนนี้จับตาดูให้ดีๆครับผมเชื่อว่าประมาณ สองสาม วันก่อนการประชุมเนี่ยนะฮะผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาสาขาแอตแลนตาคนนี้ต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสในการขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่บนโต๊ะในการประชุมหรือเปล่านะครับทีนี้ด้วยเหตุนี้อย่างนี้เองเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตอนนี้บรรดาวงการแลกเปลี่ยนเงินตราก็จะมองว่าเงินเยนเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้นยังคงมีแนวโน้มจะอ่อนค่าต่อถึงระดับหนึ่งร้อยสี่สิบหรือไม่ จำกันได้ใช่ไหมครับ ตอนที่ขึ้นระหว่าง ศูนย์จุดห้า ไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยโอ้โห เงินเยนญี่ปุ่นเทียบดอลลาร์สหรัฐเนี่ยลงมาได้เรื่อยเลยนะฮะจนกระทั่งมีการพูดกันทันทีครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เยนอ่อนค่าลงไปแตะหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อนั้นก็จะกลายเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเอเชียเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือเป็นเศรษฐกิจการเงินเอเชียเกิดขึ้น จากวันนั้นที่พูดถึงวันนี้ วันนี้มาหนึ่งร้อยสามสิบแปดแล้วนะวันนั้นที่เขาพูดนี่นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด และอีกไม่นานจะทดสอบที่หนึ่งร้อยสี่สิบเยนก่อนเป็นด่านแรกซึ่งถ้าลงแตะและผ่านได้ทีนี้แหละครับน่าสนใจแล้วครับเพราะว่าขณะนี้ประมาณสัปดาห์หนึ่งที่เยนไม่ได้ทำสถิติลงต่อเนื่องจนกระทั่งมาเกิดเช้าวันนี้เพราะว่าการเจอกับตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาและเมื่อไปต่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดได้ผมเชื่อว่าตอนนี้อารมณ์ของการไม่มั่นอกมั่นใจในสกุลท้องถิ่นของแต่ละประเทศทั่วโลกที่อยู่ในเอเชียซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นประเทศที่มีธนาคารกลางสหรัฐโทษนะฮะที่มีธนาคารกลางที่ ไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ขึ้นช้าเมื่อเทียบกับทุกภูมิภาคทั่วโลก มันเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นสกุลเหวี่ยง สกุลเงินในสกุลของเอเชียจะเกิดภาวะเหวี่ยงในทิศทางของขาลง จากนี้ไปจะมีสถิติเกิดขึ้นพอสมควรจนกระทั่งเข้าใกล้ก่อนจะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเงินเยนมีโอกาสไหมจะลงถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นไปได้เหมือนกันวงเล็บสูงด้วยถ้าหากว่าไม่มีการแทรกแซงจากธนาคารกลางของญี่ปุ่นแต่อย่างใดการปล่อยให้ลงไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเยนมันก็เหมือนกับขณะนี้จำได้ใช่ไหมครับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะหนึ่งยูโรแลกได้เท่ากับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐและจริงๆเมื่อคืนเนี่ยมันหลุดด้วยซ้ำไปครับไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปดหก แล้วคอยจับตาดูครับว่ากรกฎาคมเนี่ยจะมีธนาคารกลางสำคัญสองแห่ง ที่จะตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยหนึ่งในนั้นรู้แล้วก็คืออเมริกาหนึ่งในนั้นคืออะไรครับธนาคารกลางกลุ่มยูโรโซน อี ซี บี ซึ่งจะเป็นการประชุมที่จะขึ้นดอกเบี้ยนัดแรกในรอบกว่าสองปี และยิ่งเจอสถานการณ์ของหนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งยูโรและแถมเมื่อคืนนั้นต่ำกว่าอีก คิดดูสิครับว่าการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางกลุ่ม อี ซี บี ยูโรในเดือนกรกฎาคมนี้จะขึ้นตั้งแต่ขั้นต่ำเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ เราเปิดไพ่กันเลยฮะต่ำน่าจะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับมีแรงจนถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ซะด้วยซ้ำไป และแรงกว่านั้นซึ่งไม่อยากจะเห็นเลยมันคงจะเกิดความปั่นป่วนทั่วโลกพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับจึงทำให้โอกาสที่เยนญี่ปุ่นจะลื่นไถลต่อถึงหนึ่งร้อยสี่สิบประกอบกับแน่นอนครับเขาไม่แตะเรื่องของดอกเบี้ยของเขาอยู่แล้วเพราะเขาเชื่อในเรื่องของการทำดอกเบี้ยให้ต่ำจนเรียกว่าเป็น super ultra interest rate ของโลกมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ทศวรรษยังเชื่อในแนวคิดอย่างนั้นนอกเหนือจากการพิมพ์เงินดอลลาร์เข้าไปสู่ในระบบของการเงินของญี่ปุ่นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของตลาดเงินที่ผมเนี่ยเอามาประมวลทั้งหมดให้เห็นเลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากเพียงแค่นี่เพียงแค่ตัวเลขเงินเฟ้อรายงานนะฮะยังไม่ได้เป็นมติของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นี้เลยนะครับ